สวัสดีค่ะ มีสินค้าเข้าใหม่หนึ่งรายการค่ะ เข้าใหม่สดๆร้อนๆเลย แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด ดี ที แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด ดี ที คันนี้จดทะเบียนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ค่ะ ปี ห้าเก้า อุปกรณ์จัดให้ไปสามชิ้นเลยนะคะ ลูกค้า เครื่องดีเกียร์ดี ยางหมดนะคะ ยางหมดทั้งสี่เส้นเลย แต่ยางหน้าน่าจะใช้พอใช้ได้นะคะ ยางหน้าพอใช้ได้นะคะ ปีหนึ่งใช้ได้ปีหนึ่ง ผานจะเป็นผาน ซี เอ็ม ที นะคะ ซี เอ็ม ที ผานห้าใบ ซี เอ็ม ที นะคะ รถไม่ผุนะคะ ไม่ผุยางหลังหมดนะคะ ชั่วโมงอยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อย ชั่วโมงอยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อย ตำหนิก็จะมีตรงนี้นะคะ ตรงนี้ เครื่องดีเกียร์ดีนะคะ อุปกรณ์จัดให้ไปสามชิ้น โรตารี่ อาร์ เอ็กซ์ หนึ่งแปดสาม โรตารี่ อาร์ เอ็กซ์ หนึ่งแปดสาม ไม่ผุนะคะ ใบยังได้ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ราคาตัวนี้เปิดอยู่ที่ สามแสนแปดหมื่นห้าพัน บาท สามแสนแปดหมื่นห้าพัน บาท อุปกรณ์จัดให้ไปสามชิ้นค่ะ ราคาต่อรองได้หน้างานค่ะ ส่งฟรี สองร้อย กิโล สามแสนแปดหมื่นห้าพัน บาท สามแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทค่ะ อุปกรณ์สอง อุปกรณ์สามชิ้นนะคะ ส่งฟรี สองร้อย กิโล ยังไม่รวมปรับสภาพนะคะ รถยังไม่รวมปรับสภาพ อุปกรณ์จัดให้ไปสามชิ้น สามแสนแปดหมื่นห้าพัน บาท ลูกค้าท่านไหนที่สนใจก็ติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หก ห้า สาม ศูนย์ แปด ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หก ห้า สาม ค่ะ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด ดี ที ปี ห้าเก้า ค่ะ เครื่องดีเกียร์ดี ผานใบดันดิน แล้วก็โรตารี่ค่ะ ยางหลังหมดนะคะ ยางหน้าพอใช้ได้ประมาณปีหนึ่งค่ะ หลังคาแตกนะคะ ขายตามสภาพนะคะ ราคานี้เปลี่ยนหลังคาให้ สามแสนแปดหมื่นห้าพัน บาท ส่งฟรี สองร้อย กิโล ราคานี้เปลี่ยนหลังคาให้ค่ะ ลูกค้าท่านไหนที่สนใจก็สามารถติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หก ห้า สาม ศูนย์ แปด ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หก ห้า สาม ค่ะ